EXBOLT เอ็นรุ่นใหม่จากทาง Yonex นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู เอ็นนี้จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการตีของคุณดีขึ้น วันนี้เรามาเปิด Unpack ไปพร้อมกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง Yonex Thailand นะครับ ที่ให้ทาง BRIGHTMINTON นะครับ มีโอกาสได้ทดสอบ เอ็นแบดมินตัน EXBOLT นี้นะครับ เรามาดูกันก่อนว่าในแพ็คนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างที่เป็นรายละเอียดแทนทะละแลนแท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 นทาง Yonex เนี่ยเขาได้พัฒนา เอ็น นะครับมาหลายทศวรรษเขาเองนะครับไม่หยุดที่จะพัฒนา เอ็น นะครับ เขาพูดถึงว่ามีส่วนประกอบสำคัญนะครับที่อยู่ใน เอ็น นี้ที่เรียกว่า Forged Fiber Forged Fiber เนี่ยครับจะมีการเคลือบอยู่ที่ตัวผิวของ เอ็น นะครับ ซึ่งนี่แหละเป็นคีย์หลักสำคัญที่จะทำให้ เอ็น มีความคงทนมากขึ้นด้วย และสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า เอ็น นี้จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการตีของคุณดีขึ้น และรวมไปถึงทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ด้วย และเมื่อเปิดเข้ามาด้านในนะครับ เราจะพบกับ เอ็น EXBOLT หกสิบสาม นะครับ อันนี้เป็น sample ก็คือตัวอย่างนะครับของทาง Yonex ที่ส่งมาให้นะครับผม แต่ว่า EXBOLT หกสิบสาม จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับ เอ็น EXBOLT นะครับ ตัวใหม่ของ Yonex นี้นะครับ เสียงจากการดาดลูกออกไปนะครับ ก็รู้สึกว่าแน่นแล้วก็มีคุณภาพมากนะครับ มีคุณภาพในที่นี้ก็หมายถึงว่าลูกที่พุ่งออกไปเนี่ยรวดเร็วมากนะครับ เอ็นมีการสะท้อนแรงจากการดาดได้ดีทีเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นผมมาเล่นในเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางในการตีสองข้างนะครับ ก็เห็นว่าการเปลี่ยนทิศทางหรือว่าแรงส่งจาก เอ็น เนี่ยก็สามารถทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าการตบนะครับก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับสำหรับการตบเมื่อเล่นในเกมบุกนะครับที่ต้องมีจังหวะบุกต่อเนื่องนะครับ นั่นก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นการฟาดแล้วก็ประกบลูกได้อย่างต่อเนื่องเลย แต่จุดที่ผมรู้สึกว่าโดดเด่นนะครับสำหรับ เอ็น EXBOLT นี้นะครับก็คือเสียงเสียงในการตีนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความแน่นนะแล้วก็เสียงใสเสียงเพราะด้วยนะครับผม สำหรับ เอ็น EXBOLT นะครับที่กำลังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ยังไงก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับคุณผู้ชมที่จะลองหาดูแล้วก็ลองใช้ดูกันนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม BRIGHTMINTON นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ